เนื้อได้ก่อน
ทดสอบไหวพริบได้ไหม
เอาเอาเอา
จังหวัดสามพยางค์ถ้าเป็นตลกต้องมีไหวพริบปฏิภาณ
เออเออ
อย่างถามปุ๊บ
ตอบปั๊บ
นี่ถามปั๊บตอบปุ๊บถามปุ๊บปั๊บ
ตอบปั๊บปุ๊บ
ถามปุ๊บ
ตอบปั๊บ
จะแต่ กระฉับกระเฉงถามปุ๊บ
ตอบปั๊บ
ถามปั๊บ
ตอบปั๊บ
ตอบปั๊บ
ตอบปุ๊บ
ถามปุ๊บ
ตอบปั๊บ
ถามปั๊บ
ตอบปุ๊บ
ถามปุ๊บปั๊บปั๊บ
ตอบปั๊บ
ถามปุ๊บ
ตอบปั๊บ
ถามปุ๊บ
ตอบปั๊บ
ถามปั๊บ
ตอบตอบปุ๊บ
ถามปุ๊บปั๊บปั๊บ เก่งตัวอย่างสามพยางค์
ยะโสธร
ยะโสธรโอเคสามพยางค์สามพยางค์
พัทยา
เฮ้ยนั่นจังหวัดเหรอ
เอาเอาเอาท่อแอร์มาถ้าผิดต้องตี
โอ๊ย
ถ้าเป็นตลก เอาไปถ้าผิดตีนะ
เจ็บเปล่า
ไอ้นะฮะ
ไม่เจ็บเหรอ
ไม่เจ็บไม่ไม่เคยเจ็บใช่ไหมฮะ มันจะเจ็บแป๊บ
เหรอ
จังหวัดสามพยางค์พี่แดง
ครับผม
เอามาอีกที
ยะโสธร
แอปจ๋า
บุรีรัมย์
บุรีเอ้ยเก่งเลยสามพยางค์ ถ้าผิดตีนะฮะ
ระยองฮิ
ไอ้เหี้ย
ได้ไหมคะ
ในทางมุกเนี่ยคุณดูตลกนะ ในทางมุกนี่คุณคนคนฮาเลยนะเนี่ยแต่ว่าระยองฮิไม่ได้ครับ
อ๋อไม่ได้เหรอ
จังหวัดสามพยางค์
อ่ะ
เมื่อกี้ระยองฮิไม่ได้สามพยางค์
บุรี
เออได้
โอเค
เออลพบุรี
อ่า
กทม โคตรง่ายเลยบอล
กทมอ่ะ
จังหวัดสองพยางค์
ภูเก็ต
อ่า
เชียงใหม่
ดี
เชียงราย
เอ๊
กระบี่
เยี่ยม
กรุงเทพ
เก่งทุกคนเลย อีกสักนิดดีกว่า
ได้ได้
นับหนึ่ง
ดี
หนึ่ง
สอง สาม
สี่
ห้า
ผมจ่อที่ใครคนนับของตัวเองนะฮะ
ได้ครับ
ถ้าผิดโดนตีนะฮะ
อ่า
ดูตัวอย่างนะหนึ่ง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 แบบนี้แบบนี้นะฮะ
ห้าห้า
ให้เข้าจังหวะ
ห้าห้า
เข้าใจนะฮะ
ฮะ
พร้อมมาหนึ่ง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 
สอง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  ไม่
แม่อย่าเพิ่งไปไปเร็ว
สอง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  สามสองสาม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  สอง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 สี่สาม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  สาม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 
สี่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 
สองสองสามสองสองสองสาม สามสองสาม
สี่
สองสองสามสามสาม
นี่คือน่ารักน่ารักเอาแบบน่ารักน่ารัก